สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาทำการแนะนำในการเขียนสคริปต์นะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ มันเอาเลยนะครับ ผมจะทำ template นะครับ ตอน inner ตอนเข้าใหม่นะครับ ก็คือ ผมจะให้มันขึ้นว่า welcome นะครับ welcome to ครับ แล้วก็ชื่อช่องนะครับ Mario GTO นะครับ แล้วก็จะใส่ตัวการ์ตูนสองตัวไว้ด้านด้านล่างนะครับ จากนั้นนะครับก็จะปิดไปแล้วก็จะขึ้นเป็นใหม่เป็นภาษาไทยว่ายินดีต้อนรับนะครับ ชื่อช่อง Mario GTO แล้วก็ตัวการ์ตูนเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้อันนี้คือคร่าวๆนะครับ คือเป็นเป็นรับรับ raw material นะครับ เป็นเป็นวัตถุดิบก่อนแล้วก็เราก็มาคิดใส่ option นะครับนี่ option ไปอย่างเช่น เอ๊ะหมามันจะเห่าอะไรเนี่ย อย่างเช่นนะครับตัว Welcome นะครับ ก็จะเล่นอักษรนะครับ เล่นเป็นขยายใหญ่นะครับให้มันวุบขึ้นมานะครับ แล้วก็ตอนออกจะเป็นลดขนาดลงนะครับ Welcome to นะครับเออ Welcome to นี่จะเรียกอีกตัวนะครับ ก็คือให้มันวุบขึ้นนะครับอ่าชื่อช่องนะครับ อันนี้นะครับผมจะทำอ่าน้ำพุนะครับดาวกระจายมันจะสวยมากครับ มันจะกระจายเต็มหน้าจอเลย ตัวหนังสือจะกระจายใช้ตัวเลขนะครับ เดี๋ยวทำให้ดู แล้วก็ Facebook นะครับ Mario จี ที เนี่ย ผมยังคิดไม่ออกว่าจะใส่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใน KineMaster ดีกว่านะครับ ครับมันมีกด Subscribe นะครับ กดแชร์ กดเอ่อกดไลค์ กดแชร์นะครับ ตัวตัวหนองตัวนะครับ ก็หน้าภาษาไทยนะครับก็จะทำเหมือนกันนะแค่เปลี่ยนตัวอักษรนะครับ แต่ว่าถ้ากลัวลืมก็เขียนคู่ด้วยนะครับ จะได้กันลืมนะครับ ฟุบนี่คือให้มันโผล่ขึ้นมานะครับบุ๊บขึ้นมานะครับก็ตอนออกก็ให้จางหายไปนะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนข้อความด้านล่างก็คือ ขอกำลังใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอ่าให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับตัวตัวสองตัวนะครับ จากนั้นนะครับก็จะต่อด้วย ผมทำหญ้าวิเศษนะครับเอออืม ไม่ได้ไม่ได้หญ้าวิเศษแนวตั้งนะครับ อันนี้คือทำคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะทำอ่าเทมเพลตใหม่นะครับ เออ แต่หญ้าวิเศษเก่ามันก็สวยแล้วเอาใช้เก่าก่อนนะครับ อันนี้แค่คิดนะครับก็คือให้ทำเป็นต่อจากต่อจากตัว template inner นะครับ เป็นอันนี้หญ้าวิเศษขึ้นตัวใหญ่นะครับ แล้วก็เว้นช่องว่างไว้เพื่อเติมชื่อของหญ้าวิเศษที่เราจะทำนะครับ ตัวสองตัวแต่ว่านี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวตั้งนะครับ ส่วนตัวเนี้ยทำเป็นแนวนอนนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลย